สวัสดีครับพี่น้องครับ เพื่อนบ้านลาวพัฒนาเนาะความของ หลายสำนักหลายอาจารย์อยู่ทิดแดงเอาแปะไว้ในชุมชนบ่คักใจย่านพี่น้องบ่เห็นนะครับขออนุญาตอัดเป็นคลิปสั้นๆสู่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงกันละกันเนาะนะครับ เริ่มกันที่ ฝันของพี่สาวน้องบัว6594 3ตัวนี้จับเอาเด้อกันพี่น้องขึ้นมักนะครับตัด2ตัวก็ตัดจากนี้ละ65 69 64 59 54 94พี่น้องผมนะครับฝันของพี่สาวน้องบัวเด้อ และก็ตามมาด้วยวัดใจนะครับ เล่าวัดใจของอาจารย์แอดกาแฟดำ835 150นะครับ83355015และก็กัน1058 0055นำนะครับอาจารย์แอดกาแฟดำพี่น้อง อีก ถัดมานี่เป็นของอาจารย์ถาวรนะครับ เล่าของอาจารย์ถาวร2050 90 2959กับ25พี่น้องผม แล้วก็ถัดมาเป็นอาจารย์เจตเมืองศรีนะครับ อาจารย์เจตเมืองศรีเลขหลักมี0มี3มี4มี8มี9พี่น้องครับเพิ่นจับ0504 0903 4544 4943 8584 8983 3ตัว504กับ904นะครับเพิ่นเน้นแห้งกับเป็น0440นี่ล่ะ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์เจตนะครับอาจารย์เจตเมืองศรี และก็ถัดมาเป็นวัดใจชุดพิเศษของอาจารย์แอดกาแฟดำพี่น้องครับ589 58 59 89กัน65กับ68นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยของอาจารย์เอกคนเดิมพี่น้องผม อาจารย์เอกคนเดิมนะครับ42 44 48 40นะครับเลขวินเพิ่นมี6มี0มี8มี4มี2นะครับเพิ่นว่ากันเบิ่นนำ44 22 99 88 11เนาะนะครับอาจารย์เอกคนเดิมนะครับมองซองมองถามนี่เพิ่นแปลว่าให้พร้อมตัวนี้ นะครับเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เอกนะครับ ทำนายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนานะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องผมสุผู้สุคนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ